ผมพาไปดูที่ บี โอ เจ นะครับ คือ เอ่อ แบงก์ชาติญี่ปุ่นนะครับ ล่าสุดออกมา intervene อีกแล้วนะฮะ intervene ก็คือออกมา sanction ออกมาแทรกแซงตัวไอตัว yield curve นะฮะ เพื่อนๆดูแล้วกัน นะ มันมีเสียง ทำไมมัน มาช้าจัง ปึ๊บ เอ๊ะ มันควรจะต้องเป็นข่าว บี โอ เจ สิ อ่ะ โอเค นี่ข่าว บี โอ เจ นี้ ทำไมเปิดแล้วมันเป็นข่าวอื่น อ่ะ ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ บี โอ เจ ครับ ออกมา intervene สองรอบแล้วนะครับ หลังจากที่ประกาศไอ้ tweak yield curve ที่ yield curve control เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แล้วก็มา intervene เมื่อวันจันทร์ แล้วก็วันนี้อีกรอบ หนึ่ง
Intervention from the B O J since their
อ่ะ ฟัง นะ
a second intervention from the B O J since their yield curve control tweak only last Friday.
second intervene นะ สองรอบแล้ว นะฮะ
Now, we're slowly and slowly trying to understand the, the, the reaction function of the Bank of Japan, what prompts them to actually intervene. Two times maybe doesn't make a trend, but if we look at what's prompted them the last two times, it was just over a five basis point rise in the yield. The last time they intervened was on Monday morning. That was right after the tweak. And then if we compare when that intervention was on Monday to where they intervened today, it was just over a five basis point rise that prompted them to intervene.
คือเขาบอกงี้ครับว่าหลังจากที่ประกาศเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย tweak เสร็จปั๊บ intervene วันจันทร์ต่อ แล้วก็เมื่อวานเมื่อคืนเนี่ยเมื่อวานเนี่ย intervene อีกรอบหนึ่งนะครับสองรอบติดนะฮะเอ่อ intervene แค่สองรอบเนี่ยยังบ่งบอกเทรนด์อะไรไม่ได้มากมายนะครับแต่เขาบอกเขาสังเกตเห็นอะไรบางอย่างนะครับหลังจากนี้มีการขึ้นมาประมาณสัก five basis point นะ five basis point เนี่ยก็ intervene เลยนะอาจจะเป็นสูตรนี้หรือเปล่าถ้าขึ้นหน้า ห้า basis point ก็ intervene intervene เรื่อยๆ intervene แบบนี้เรื่อยๆครับ เยนอ่อนตัวเยนก็จะอ่อนตัวลงนะครับเดี๋ยวเทรนด์ต่อไปนะเพื่อนๆก็จับตาดูแล้วกันนะใครที่เทรด forex อ่อนนะวันนี้ก็จะเริ่มอ่อนแล้วทิศทางมันมันเป็นแบบนี้นะถ้าคุณ intervene ได้เลยก็อ่อนนะครับก็ยังคงต้องการที่จะอยากมีเงินเฟ้อแล้วก็ไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็บล็อกมันไว้นะ control มันไว้ก็ sanction มันไว้นะครับก็เป็นท่าที่ไม่ค่อยออร์แกนิกเท่าไหร่นะครับเป็นท่าเสี่ยงแล้วกันนะท่าเสี่ยงอ่ะลองดู
Does that kind of trend hold? That will be the question the markets are asking. Now, we have seen some quite bizarre price action when it comes uh, to dollar yen, so I want to talk about it for just a moment. This morning, when the Bank of Japan announced the intervention, we did see original bout of yen weakening, because that makes sense.
นี่ ล่วงอะไรไหม
If the Bank of Japan doesn't want yields to rise, if it's preventing it from following the global trend, the pressure is released elsewhere. It's released in the F X market. But in only the last thirty minutes, we have seen a bout of strengthening uh, in dollar yen.
อืม
A lot of eyebrows raised on what triggered this, uh, Francine. Now, remember, we are slightly on intervention watch from the Ministry of Finance. We know the last time they intervened to prevent the yen weakening, it was around the one forty-four, one forty-five level, and at a one forty-three handle now, we're not very too far off fr- from that, from that trigger.
อืมโอเคนะครับก็แน่นอนเทรนด์ก็เป็นอย่างที่บอกไปนะครับขอบคุณคุณพีทนะครับสำหรับ Super Chat ขอบคุณคุณจิรศักดิ์ครับ Super Chat มีค่าน้ำกระท่อมด้วยหรอ ขอบคุณคุณพินนะฮะ แล้วก็ขอบคุณคุณ เอ่อกรณรงค์นะครับ ขอบคุณมากเลยนะฮะ เอออ่ะอ่านข่าวต่อ เพราะฉะนั้นครับทุกคนดูนะ ก็เรียกว่าลงมาแบบสุดๆเลยนะถ้าคุณดูเนี่ยเห็นไหมเทรนด์เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมันก็อ่อนลงเทรนด์มันก็อ่อนลงอยู่แล้วนะ เพราะว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ย แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเน้นแบบคงดอกเบี้ยแบบนี้นะต่ำๆนะฮะติดลบด้วยซ้ำเอ่อช่วงปลายปลายปี สองพันยี่สิบสอง มันจะกระเตื้องขึ้นนะพอเฟดอัดต่ออีกนะฮะในปีนี้ก็เทรนด์ก็เหมือนจะลงต่ออีกนะฮะก็น่าสนใจนะจะกำลังจะไปทดสอบจุด low ที่สุดของเงิน ญี่ปุ่นแล้วนะ จริงๆอ่อนมากๆมันก็ไม่ดีนะ มันจะมีเอฟเฟกต์บางอย่างนะ เพราะว่าจุดล่อแหลมของคราวที่แล้วที่ลงไปเกือบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกแปด ต่อ หนึ่ง ดอลลาร์เนี่ยมันแบบ น้อยมากตอนนี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด แล้วนะฮะ อีกนิดเดียวนะฮะ ทำเป็นเล่นนะนี่คือหน่วยมันใกล้กันมากนะฮะคือคือใกล้ถึงแล้วนะครับ ก็ดูกันต่อไปแล้วกันว่าเออถ้ายังทำอย่างนี้ต่อไปเทรนด์มันก็จะอ่อนลงไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็เป็นภาพที่ บี โอ เจ เขาอยากได้นะฮะ